ถ้าพูดถึงมหากาพย์รักสามเส้าของไทยนะครับ เรื่องแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงเลยก็คือ ขุนช้างขุนแผนใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงตอนต้นเรื่องเลยครับ จุดกำเนิดของตำนานบทนี้ว่ามันเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร เอาล่ะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันเริ่มต้นที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อพลายแก้ว แค่ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่ามีแววจะรุ่งโรจน์แต่ชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ โชคชะตาเนี่ยเล่นตลกกับเขาทำให้ต้องเจอกับเรื่องเศร้าตั้งแต่ยังเด็กเลย และนี่คือจุดเริ่มต้นเส้นทางของวีรบุรุษคนนี้ครับ พออายุได้ สิบห้า ปี พลายแก้ว ซึ่งเป็นลูกชายของขุนไกรทหารกล้าที่เสียไปแล้วเนี่ย เขาก็ไปคุยกับแม่ของเขา นางทองประศรีบอกว่าอยากจะสร้างชื่อเสียงให้วงตระกูล อยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นเกียรติให้พ่อครับ แต่เส้นทางที่เขาเลือกเนี่ยมันน่าสนใจมากครับ คือแทนที่จะจับดาบฝึกทหารตามรอยพ่อเลย ไม่ใช่ เขาเชื่อว่าการจะเป็นสุดยอดทหารได้เนี่ย มันต้องมีวิชารอบด้าน ต้องมีอาคมเก่งกล้าซะก่อน เขาเลยตัดสินใจไปบวชเป็นเณรครับ เพื่อเรียนวิชาก่อนเลย แล้วพอได้บวชปุ๊บ พลายแก้วก็ได้ชื่อใหม่ว่าเณรแก้ว แล้วก็โอ้โห เรียนรู้เร็วมากครับ เรียกว่าเป็นอัจฉริยะเลย บวชที่วัดส้มใหญ่แป๊บเดียวไม่ถึงปีด้วยซ้ำ วิชาความรู้แถวนั้นเรียนจบหมดแล้ว จนต้องเดินทางไปสุพรรณบุรี เพื่อไปหาความรู้เพิ่มที่วัดป่าเลไลยกาก แล้วที่นี่แหละครับที่ทำให้ชื่อเสียงของเณรแก้วดังกระฉ่อนไปทั่วเลย ทั้งเรื่องเทศเก่ง ทั้งเรื่องอาคมขลัง แล้วดูทักษะของเณรแก้วสิครับ คือมันครบเครื่องจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมะธรรมโมเทศมหาชาติเก่งอย่างเดียว แต่ดูสิครับวิชาคงกระพันชาตรี ล่องหนหายตัว บังคับโหงพราย นี่มันสายบู๊ชัดๆ แถมยังมีตำราวิชัยสงคราม โหราศาสตร์ แล้วที่เด็ดสุด มหาเสน่ห์ชั้นสูง คือเป็นพระเอกที่สมบูรณ์แบบมาก มีครบทุก skill เลยทีเดียว เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงฉากที่สำคัญมากๆ เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องเลยก็ว่าได้ สถานที่ก็คือเมืองสุพรรณบุรีครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดี คือบรรยากาศตอนนั้นมันคึกคักมากนะครับ คนทั้งเมืองเนี่ยมารวมตัวกันที่วัดป่าเลไลยักษ์เพื่อทำบุญกัน กลิ่นธูปกลิ่นอาหาร เสียงคนคุยกัน มันเป็นภาพของงานเทศกาลที่ยิ่งใหญ่มาก และที่สำคัญคือที่นี่แหละครับ ที่ที่โชคชะตาจะพาทั้ง สาม คนมาเจอกันเป็นครั้งแรก แต่มีพระเอกก็ต้องมีคู่ปรับใช่ไหมครับ มาแล้วครับ ขุนช้าง เศรษฐีใหญ่พ่อม่าย แล้วคำบรรยายในกลอนเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยครับ หัวเหมือนนกตะกรุมล้านหนักหนา หน้าตาดังลิงค่างที่กลางไพร เอ่อก็คือบรรยายได้เห็นภาพมากๆครับ ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ และท่ามกลางผู้คนมากมายในงานเนี่ยนะครับ แสงสปอตไลท์ก็ส่องไปที่หญิงสาวคนหนึ่ง นั่นคือการปรากฏตัวของนางพิมพิลาไลยหรือที่เราเรียกสั้นๆว่านางพิมพ์ สาวงามที่สุดในเมือง มาพร้อมกับแม่ของเธอครับ แล้วจังหวะที่เณรแก้วกำลังบิณฑบาตตอนเช้า สายตาของเขาก็ไปสบเข้ากับสายตาของนางพิมพ์พอดีเป๊ะ โอ้โห มันเหมือนมีไฟฟ้าสถิตเลยครับ ในกลอนเขาบรรยายว่า เหมือนเป็นบุพเพสันนิวาส เหมือนเคยเจอกันมาก่อนแต่ชาติปางไหน ปิ๊งกันตั้งแต่แรกพบเลยครับ ภาพนี้สรุปความขัดแย้งได้ชัดเจนมากครับ เรามีคู่แข่งสองคน คนหนึ่งคือเณรแก้วรูปหล่อ เก่ง ฉลาด มีวิชาอาคม แต่ไม่มีเงินครับ ส่วนอีกคนคือขุนช้าง หน้าตาไม่ดี หัวร้าน แต่รวยมาก แล้วก็มีอิทธิพลสุดๆ มันคือการต่อสู้กันระหว่างคุณสมบัติส่วนตัวกับอำนาจเงินตราโดยแท้เลยครับ ความตึงเครียดของทั้ง สาม คนเนี่ยมันกำลังจะระเบิดออกมาครับ ในงานเทศน์มหาชาติ ซึ่งเป็นอีเวนต์ใหญ่ของงานสงกรานต์เลยนะ ทุกคนจะมาฟังเทศน์มาทำบุญกัน แล้วเหมือนโชคชะตาจัดฉากเลยครับ อยู่ๆสมภารเจ้าอาวาสก็ป่วยกระทันหัน เณรแก้วเลยถูกเลือกให้ขึ้นเทศน์แทน แล้วเทศน์กัณฑ์ไหนรู้ไหมครับ กัณฑ์มัทรี ซึ่งเจ้าภาพก็คือครอบครัวของนางพิมพ์พอดี โอ้โห อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้น แล้วเณรแก้วก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยนะครับ แอบใช้มนต์มหาละลวยเสกใส่ไปเบาๆ เพื่อให้นางพิมพ์สนใจแค่เขาคนเดียว และเหตุการณ์มันก็บานปลายตรงนี้แหละครับ พอเณรแก้วเทศน์ได้ซาบซึ้งกินใจมาก นางพิมพ์ก็เลยถอดผ้าสบายของตัวเองถวายให้ เท่านั้นแหละครับ ขุนช้างที่นั่งดูอยู่ด้วยความหึงเนี่ย ทนไม่ไหว ลุกขึ้นมาถวายผ้าของตัวเองบ้าง แต่ที่พีคคือคำอธิษฐานครับ ดันอธิษฐานเสียงดังลั่นศาลาเลยว่า ขอให้ได้ตัวนางพิมพ์คืนนี้ โห นางพิมพ์ได้ยินก็อายมากสิครับ โกรธจนควันออกหู เดินหนีออกจากศาลาไปเลย แถมยังเรียกเอาผ้าสบายที่ถวายไปแล้วคืนด้วย เณรแก้วก็ใจเสียสิครับ เลยต้องรีบเทศให้มันจบๆไป เหตุการณ์ครั้งนี้ครั้งเดียวมันเหมือนเป็นการขีดเส้นแบ่งเลยครับ ความรักของเณรแก้วกับนางพิมพ์ และความเป็นศัตรูของขุนช้าง มันชัดเจนขึ้นมาทันที และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ที่จะตามมาอีกยาวนานเป็น สิบ สิบปี พอตกกลางคืน เณรแก้วนอนไม่หลับเลยครับ ได้แต่กอดผ้าสบายของนางพิมพ์ไว้แน่อก คิดถึงแต่นางพิมพ์ คือใจมันกระวนกระวายมาก อยากจะเจอนางอีกครั้งให้ได้ ตัดภาพมาที่ขุนช้างนอนไม่หลับเหมือนกันครับ แต่คนละอารมณ์เลย ขุนช้างนี่คือคิดวางแผนเลยนะว่าจะใช้เงิน ใช้อิทธิพลของตัวเองยังไงดี ที่จะเอาตัวนางพิมพ์มาเป็นของตัวเองให้ได้ คือไม่สนเลยว่าตัวเองจะหน้าตาเป็นยังไง เชื่อว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง ส่วนนางพิมพ์คืนนั้น นางฝันครับ เป็นฝันที่เป็นลางบอกเหตุเลยนะ นางฝันว่าได้ว่ายน้ำข้ามฟากไป แล้วมีคนยื่นดอกบัวทองคำสวยงามมากมาให้ ซึ่งพี่เลี้ยงก็ทำนายฝันให้เลยว่า นี่เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆกำลังจะได้พบคู่แท้ที่เหมาะสมกันสุด เห็นไหมครับ จากงานเทศกาลสงกรานต์แค่วันเดียวมันได้ให้กำเนิดเรื่องราวรักสามเส้าที่กลายเป็นตำนานไปเลย โชคชะตาได้ขีดเส้นทางของทั้ง สาม คนเอาไว้แล้วคำถามคือความรักที่เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งแบบนี้ มันจะนำไปสู่อะไรกันแน่ครับ